สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งาน Microsoft Teams อีกหนึ่งทางเลือกของบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกคนนะคะ ความสามารถของ Microsoft Teams เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ในงานสอน การประชุม การทำงานร่วมกันออนไลน์ได้ ข้อเด่นของมันข้อที่ 1 ก็คือฟรี สามารถใช้งานได้ทันที ง่ายๆก็คือแค่คุณมี CMU IT Account คุณสมบัติของมันก็คือ 1 ก็คือการรับรองการเข้าทำงานพร้อมกันได้สูงสุดถึง 250 อุปกรณ์ต่อ 1 การสอน ไม่ว่าคุณจะประชุมทำงานหรือว่าเป็นการสอนออนไลน์นะคะ อันที่ 2 ก็คือเราสามารถสร้าง Ecosystem ร่วมกันได้ เราสามารถทั้งคุย ส่งงาน present หน้าจอ แชทขณะประชุม แล้วก็อาจจะมีไวท์บอร์ดนะคะในการที่จะเขียนร่วมกัน สุดท้ายนะคะ เราสามารถจะบันทึกและสามารถดูได้ทันทีสำหรับผู้ที่มี CMU IT Account สามารถดูได้ทันทีหลังจากที่คุณเสร็จการสอนการประชุมหรือว่าการทำงาน สามารถที่จะเก็บสถิติ แล้วก็สามารถที่จะเช็ครายชื่อผู้เข้าร่วมชมได้ สุดท้ายนะคะ ก็มันจะเป็นการสร้างระบบเรื่องของ Learning Management System ในตัวเองได้ด้วย